สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่ สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค อืม นั่นไง ลืม มาดูกันค่ะว่าชาวราศีกรกฎช่วงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกัน Page of Wands ค่ะ เด็กถือไม้เท้า The Star Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า The Tower Two of Pentacles สองเหรียญ เป็นไรอะ กรกฎที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ไหม เปลี่ยนแปลงอะไรเอ่ย คุณมีความคิดที่อยากจะสานความสัมพันธ์อะไรกับใครปะ คนที่คุณคุยนึกถึง อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีกุมด้วยก็ได้นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ากรกฎคุณมีความลังเลหรือชั่งจิตชั่งใจอะไรบางอย่าง จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่า มันเหมือนคุณอยากจะเริ่มต้นหรืออยากจะมีการเทคชั่นอะไรกับคนคนหนึ่งที่เขาค่อนข้างจะมีความโดดเด่นหรือเป็นคนที่ตรงใจตรงสเปคอะไรคุณ หรือบางทีมันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแล้วมันทำให้คนคนนี้เขา มีการเปลี่ยนแปลง กับคุณไหม คุณก็เลยอยากที่จะมีการถ่ายเท อยากที่จะมีการ ขอ เขาเรียกนะ ขอให้เขาให้โอกาส ขอโทษอะไรเขาหรือเปล่า แต่บางทีเรื่องที่มันเกิดขึ้น มันทำให้คุณค่อนข้างลังเล ที่จะเข้าหาคนคนนี้เหมือนกัน อืม คนที่คุณคุยนึกถึงอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณไหมเนี่ย ทำไมอาจารย์รู้สึกว่าเขาดูมีพลัง ดูมี energy ความแกร่ง ความมั่นใจที่มันดูมากกว่าคุณ หรือว่าด้วยความที่คุณรู้สึกกับเขาเยอะมันเลย มองเขาใหญ่โตมโหรีไปหมดเลยเนี่ย หรือตีอีกแบบหนึ่งนะ คุณอยากขอโทษอะไรเขาหรือเปล่า คุณไปทำอะไรบางอย่าง หรือเขาไปรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณไหม ที่มันทำให้คุณแบบ เขาเรียกอะไรวะ มีการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของตัวเขาด้วยที่แบบจากบางที เขาก็มี ก่อนหน้านี้เขาก็มีไฟ มีอารมณ์ มี passion กับคุณอะ แต่พอเรื่องราวมันเกิดขึ้น เขาเปลี่ยนหรือเปล่า แล้วคุณก็เลยเกิดความแบบ สถานการณ์ที่คุณต้อง control อะไรยังไงดีวะ เพื่อให้เขา เพื่อให้เขายังอยู่แล้วมันไม่ให้มัน มันเลวร้ายไปกว่านี้ อยากได้รับการให้มาจากเขาไหม อยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง กับเขาไหม ขอดูหน่อยค่ะ คนที่ชาวราศีกรกฎนึกถึงในช่วงที่ผ่านมา เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มา The Hermit The Fool ค่ะ The World Four of Cups สี่ถ้วย แล้วก็ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ อืม โอเค คนที่ชาวราศีกรกฎนึกถึงอะค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีกันด้วยก็ได้นะคะ หรือมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติ ด้วยอะไรก็ได้ แต่สามว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนคนนี้ เขาค่อนข้างจะเก็บตัวกับคุณ หรือบางทีไอ้ที่มันมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวกรกฎที่กรกฎรู้สึกนะ มันอาจจะเป็นลมประมาณว่าก่อนหน้านี้คุณคุยกับคนคนนี้แหละ แล้วมันก็ดูไปกันได้และดูเหมือนรู้สึกต่อกัน แต่บางทีเหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงคือ บางทีจากที่คนคนนี้เขาไฟลุกกับคุณนะ เขากลับกลายเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้อ่าไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของการที่จะสานความสัมพันธ์แต่กลับใช้ชีวิตหรือว่าทำตัวตัวเองให้มัน เขาเรียกนะอยากทำแล้วก็ทำหรือไม่ผูกมัดอะไรกับใครซะงั้น อาจจะทำตัวลอยๆอาจจะทำเป็น อารมณ์ประมาณว่าเหมือนปลดปล่อยตัวเองแบบเป็นอิสระ ไม่ได้โฟกัสมากในเรื่องของความรักเพราะรู้สึกว่าเบื่อๆในความรักหรือเปล่า หรือบางทีไอ้ก่อนหน้านี้ที่คุยกันเหมือนจะมีความรู้สึกกันแล้วเขาพยายามที่จะจะแสดงในเรื่องของ passion อะไรที่จะให้กับชาวราศีกรกฎ แต่มันไม่กระดึบไหม เลยเปลี่ยนแม่งเลยกูเปลี่ยนแม่งเป็นคนที่ไม่สนใจความรักเป็น hermit อยู่ใน ชีวิตของกูอยู่ในถ้ำของกูอยู่ในที่ของกูอ่ะ แล้วกูก็ปลดปล่อยตัวเองซะกูขี้เกียจมานั่งโฟกัสในเรื่องของความรักความรู้สึกแล้วเพราะว่า มันเบื่อไหนๆมันไม่ได้ความสัมพันธ์สักทีกูก็เอาความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานเอาในเรื่องของชีวิตกูแม่งซะเลย ความรักความสัมพันธ์ถามว่าอยากกลับมาอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงไหมก็ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ก็ค่อยว่ากันถ้ามันได้ความสัมพันธ์ที่ดีและจริงจังก็ถือว่าโอเคแต่ตอนนี้กูเบื่อกูเหนื่อยกูอยากเป็นตัวของตัวเอง กูไม่อยากแคร์ใครแล้วกูอยากแคร์ตัวกูอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างจะดูแบบ อยู่กับตัวเองเดี๋ยวกูขอคิดก่อนอย่าเพิ่งมาอะไรกับกูมาก กูอยากทำอะไรให้กูทำความสัมพันธ์ถ้าจะกลับมา กลับมาแล้วต้องดีนะอะไรอย่างเงี้ย อืม อยากได้โอกาสจากกูเหรอเอาโอกาสมาให้กูดีๆก่อน เหรียญมึงต้องใหญ่นะอย่ามาเยอะกับกูอะไรเงี้ย หรือบางทีนะตอนนี้กรกฎเองก็พยายามที่จะหยิบยื่นความรักหรือว่า ใส่ใจเขามากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่สามารถว่ามันเป็นจังหวะที่เขาเอง ไม่เอาก็คือไม่เอานะ อยากอยู่เฉยๆอะมันมันเหนื่อยไอ้ตอนที่เขาไม่เหนื่อยทำไมไม่ให้เขาวะ หรือยังไง เดี๋ยวเสร็จราศีนี้ขอไปนอนก่อนนะคะ มันจะเที่ยงคืนแล้วก็ เดี๋ยวสองราศี ราศีสิงห์กับกัน เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะ มาดูค่ะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนตุลาคมหกห้าเป็นอย่างไรมา Ten of Swords สิบดาบ Seven of Cups เจ็ดถ้วย Two of Wands สองไม้เท้า The Devil Six of Cups หกถ้วย ไอ้สาว่านะ กรกฎ คือก่อนหน้านี้คนที่คุณคุยนึกถึงอะ ก่อนหน้านี้ที่คุยกันเลยนะ เขา แสดงออกหรือแสดงว่าเขาชอบคุณอะ ไปหมดแล้ว แล้วเขาก็พยายามทำให้กับคุณไปหมดแล้ว แต่บางทีสิ่งที่คุณตอบแทนเขาหรือว่า มันยังไม่ ได้รู้สึกถึงความชัดเจน มันก็คือ คุณไปให้เขาไปเป็นตัวเลือกหรือเปล่าเนี่ย หรือบางทีคุณเองก็ดูเปิดโอกาสดูอะไรต่างๆเข้ามาจังเลย หรือต่อให้คุณไม่ได้ต้อนรับ มันก็มีคนอยากจะมากระแทกหน้าคุณเหลือเกินเนาะ เรานี่มันก็ใช่ย่อยเหมือนกัน เดือนตุลาคมในสมองว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ห่างกัน แล้วคุณเองก็ยังดูเฝ้ารอหรือว่ามองอะไรเขาอยู่ที่อยากจะกลับไปคุยอะไรกับเขาอีกครั้งหนึ่ง สิบดาบนี้ไม่แน่ใจเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต คุณไปรู้สึกเจ็บอะไรเหรอ คุณเจ็บเหรอที่เขาไม่สนใจ หรือบางทีคุณอยู่ในสภาวะของการที่ไม่สามารถขยับเขยื้อนหรือทำอะไรได้อย่างที่ใจต้องการขนาดนั้น อาจจะมีอะไรบางอย่างที่รั้งคุณไว้หน้าที่ภาระความรับผิดชอบอะไรที่มันเหมือนว่า มัน มันดูเคลื่อนไหวยากในการที่จะแบบสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้ได้เต็มที่แต่ใจคุณอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับเขาแล้ว บางทีสิบดาบ คุณเองรู้สึกเสียใจนะที่ก่อนหน้านี้ไปวางเขาเป็นตัวเลือกทั้งๆที่คุณรู้สึกกับเขาแต่คุณไม่ตัดสินใจที่จะเลือกอะไรสักอย่างเพราะว่ามันก็มีคนเข้าหาอยู่ตลอดแบบนี้หรือเปล่า และด้วยความที่อยู่ไกลกันแล้วถ้าคนคนนี้เลือกที่จะนิ่งกับคุณขึ้นมาแล้วเลือกที่จะแบบว่าไม่อยู่กับคุณไม่พูดจาไม่อะไรกับคุณ มันจะยากขนาดไหนอะอยู่ไกลก็แล้วจะมาง้ออะไรกันมันใช่เรื่องง่ายที่ไหนแล้วตัวเองก็ขยับเขยื้อนอะไรตนไม่ได้เลย ต้องการอะไร ไอ้สามองว่านะ มันเหมือนคุณเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันนะกรกฎว่า คุณ กับเขาเนี่ยมันมีความตัดกันไม่ขาด ให้สาวว่า กรกฎคุณมีเกณฑ์ที่จะกลับไปพูดคุยกับคนคนนี้แหละ หลังจากที่คุณ รู้สึกเจ็บปวดหรือเสียใจอะไรต่างๆ หรือบางทีมันมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่คุณยังไปจากเขาไม่ได้ หรือมันยังรู้สึกจริงๆอ่ะ อาจจะมีความสับสนแหละ ว่าแบบก็ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์มันจะได้ไหม หรือว่าด้วยความที่มันอยู่ไกลมันเลยไม่ไม่ฟันธงสักทีว่าแบบว่า ว่าจะทำไงต่อยังไงดีกับความสัมพันธ์ แต่ตัวคนที่คุณนึกถึงเขาก็มีความที่ ทำให้คุณไปจากเขาไม่ได้ มันมีความหลงใหลมันมีความแบบ ผูกมัดอะไรกันอยู่ ซึ่งถ้าจะให้กลับไปคุยหรือถ้าอยากจะให้กลับไปสานความสัมพันธ์ คุณก็อยากสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้อยู่ดี คนที่ชาวราศีกรกฎนึกถึงในช่วงเดือนตุลาคม หกห้าสถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมา The High Priestess Five of Cups ห้าถ้วย Six of Wands หกไม้เท้า Seven of Cups เจ็ดถ้วย The Emperor ไอ้สาวว่าบางทีคนคนนี้นะเขาอาจจะเป็นคนที่ รู้นะ รู้ว่ากรกฎทำอะไรกับเขา รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่บางทีเขาไม่ใช่คนที่จะมาพูดอะไรทุกเรื่อง เขาไม่มานั่งบอกหรอกกรกฎมึงทำอย่างนี้อยู่ใช่ไหม กูรู้นะว่ามึงคิดอะไรอยู่ กูรู้นะว่ามึงทำพฤติกรรมอะไรแบบนี้อยู่ ทำไมเขาต้องมานั่ง เล่าเรื่องในสิ่งที่คุณทำ เขาก็เลยที่จะเงียบอะ แต่ถามก่อนว่าการเงียบของเขาเนี่ยมันเสียใจไหมเสียใจนะ ไอ้สาวว่าคุณต้องทำอะไรบางอย่างหรือแบบว่า คุณทำให้เขาน้อยใจไหมเนี่ยในการที่แบบคุณไม่ชัดเจนกับเขาสักที เหมือนจะรู้สึก แต่ก็ยังให้โอกาสคนอื่นอยู่อะไรอย่างงี้ไหมหรืออะไรไม่รู้ว่าแม่งเลยเนี่ยมันเจ็ดถ้วยทั้งคู่เลยอะ ไอ้สาวว่านะเขารู้สึกว่าคุณเองก็วางเขาไปเป็นตัวเลือกเหมือนกันเขาไม่ได้โง่นะคะ แล้วเขาก็เสียใจเหมือนกันที่ว่า เออ บางทีความสัมพันธ์ มันมันน่าเฟลเนาะมันมันน่าจะเสียอกเสียใจเหมือนกันนะที่แบบทำไมคุณถึงทำกับเขาแบบนี้ทั้งนั้นที่เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแต่คุณยังดูห้อยๆยังดูลังๆอะไรเหมือนจะแบบไปเรื่อยๆแล้วยังไม่หยุดที่เขาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเลยทำให้เขาต้องดีดตัวเองหรือว่าเฟดตัวเองออกมาอยู่คนเดียวสักทีซึ่งจุดๆนั้นมันทำให้คุณเจ็บ ก็ที่ผ่านมามีแต่เขาเข้าหานี่พอเขาไม่เข้าหาแล้วมาเพิ่งเจ็บไง เดือนตุลาคมนะสามมองว่าคนคนเนี้ย เขาจะเป็นคนที่นิ่งๆและจะดูโตโตขึ้นกว่าเดิมเลย กรกฎคุณจะไม่สามารถ มาเล่นแง่หรือมามาต่อปากต่อคำอะไรกับคนคนนี้ได้ สิ่งที่คุณต้องทำเลย ถ้าคุณอยากมีเขาจริงๆ คุณต้องแสดงถึงความจริงใจความจริงจังให้กับเขาเท่านั้น The Emperor มาด้วย คือคนคนนี้ไอ้สามองว่าเขาจะมีความแบบ มีความคิดที่ ที่ชัดเจน มีความกล้าที่จะพูด กล้าที่ที่จะทำ จะมีความน่าเกรงขาม ซึ่งทำให้กรกฎเองอาจจะดูเกรงๆคนคนนี้อยู่ แต่บอกเลยโอ้โห มันควรเกรงอ่ะ เพราะว่าเขาเองก็มีเซนส์ของตัวเองด้วยหนึ่ง แล้วหนึ่ง และเขาก็ดูไม่ยอมใครแล้วด้วยสอง มาเป็นตัวลงตัวเลือกอะไรมึงตบตาเหล่แล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ สิ่งที่ต้องการเลยคือ อยากได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ ถ้ากรกฎยังอยากมีเขาหรืออะไรต่างๆ อยากกลับมาคุยอะไรกับเขา ต้องมาให้ความรักกับเขาเพียงคนเดียว ไม่ใช่มางงมาอะไรกับชีวิต ถ้าไม่สามารถให้ได้ ก็ออกไป อย่ามาให้ฉันเป็นตัวเลือก เขาไม่ได้เป็นตัวเลือกใคร เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อให้ใครมาเลือกเขา เขาต้องเป็นคนเลือก แต่ว่าเขาจะโหดหน่อยนะ ภายในเดือนตุลาคมอะ เพราะเขาน่าจะเสียความรู้สึกอะไรกับคุณไปบางอย่างแล้ว แล้วเขารู้ไง มันมีเซนส์อะไรบอกแล้วเขารู้สึกว่า กรกฎไม่มั่นคง ไพ่อยากบอกแนะนำอะไร ชาวราศีกรกฎนะคะ มา Three of Wands สามไม้เท้า Four of Wands สี่ไม้เท้า The Wheel of Fortune Thinking of you No commitment Intense relationship Trust Hope The future โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำนะคะกับชาวกรกฎ คุณดูเฝ้ามอง คุณดูเฝ้ารอเขาเนาะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีการบอกสถานะก็หรอกว่า สรุปแล้วเป็นอะไร อะไรยังไงกัน แต่มันมีความผูกพันกันอย่างมากมายมหาศาลเนาะ ก็เลยจะมองว่าแต่ละคน ทุกๆคนแหละ เวลาเขาพูดคุยอะไรกับใครอะ เพื่อพอมันมีความผูกพัน พอมันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอะสิ่งที่ต้องการเลยก็คือความชัดเจน ความที่แบบเอายังไงในความสัมพันธ์ ไม่ใช่คุยกันไปแล้วมันไม่มีอนาคต ไม่มีสถานะ แล้วมันจะคุยไปเพื่ออะไรก่อน ก็ต้องการคอมมิตเมนต์กันทั้งนั้นแหละ หวังว่าจะได้รับคอมมิตเมนต์จากกรกฎ แต่กรกฎก่อนหน้านี้ไม่ได้ให้เขานี่ กรกฎยังคงเหมือนเหมือนดูๆไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้รออะไร ไพ่อยากให้ชาวกรกฎเชื่อเชื่อมั่นนะคะ หรือบางทีอีกฝั่งหนึ่งด้วย อยากให้มีความเชื่อมั่นกันและกันจังเลยอะ หรือบางทีคุณไม่มั่นใจเหรอว่า คนที่คุณรู้สึกอะเขาจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า นี่ขนาดไม่มั่นใจนะ แต่พอเขาอยู่เฉยๆทำไมกลับกลายเป็นคุณคิดถึงเขาอะ อันนี้มั่นใจได้หรือยังอะว่าว่ามันเป็นความรักหรือยังไง มันต้องพิสูจน์ด้วยอะไรอีก Intense relationship ผูกพันผูกมัด มีความลึกซึ้งใน passion ขนาดนี้ ยังไม่มั่นใจอะไรตรงไหน ก่อน ไอ้สมองว่านะ คุณกับเขามันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันมากๆแหละ และในอนาคตอ่ะ มันจะมีการวนกลับมาได้ได้พูดคุยหรือแบบว่าโชคชะตาเขาก็วนให้คุณกับเขาได้กลับมาคุยอะไรกันใหม่อยู่ดีนะ แล้วคุณก็ดูเฝ้ารอ ที่อยากจะมีคอมมิชเมนต์กับเขาจากที่ก่อนหน้านี้ ไม่ได้ให้เขา เพราะอะไร ตอนที่เขาไม่อยู่กลับกลายเป็นคุณที่คิดถึงเขามากๆ กลับกลายเป็นรู้ว่าเฮ้ย ทำไมมันนึกถึงแต่คุณทำไมมันคิดถึงแต่คุณทำไมความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมัน มันหนาแน่นขนาดนี้ อืม มาดูข้อความจากเขาถึงกรกฎกัน เราไม่ควรไปไกลกว่านี้ อัตตาของฉันพยายามหยุดฉันจากสิ่งที่ฉันต้องการจะทำ ฉันอาจจะเงียบแต่ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายระหว่างทาง โอเค มาดู กรกฎถึงอีกฝั่งหนึ่งอะ คุณคือคนแรกเลยนะที่ฉันคิดถึงจริงๆ Oh my god คุณคือฝันที่เป็นจริงของฉันเลยนะ คลั่งรักไม่ไหวอะไรกูว่า ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ โอเค อารมณ์ประมาณว่าไม่แน่ใจ ไม่รู้เหมือนกันว่ารักจริงไหม ใช่ปะกรกฎ มันเลยเหมือนอารมณ์ประมาณว่าคุณก็ ดูเปิดโอกาสให้คนอื่นๆเข้ามาได้เรียนรู้กับตัวคุณด้วย เพื่อที่จะแบบว่า วัดระดับอะหรือเปรียบเทียบว่าใครคือรักแท้สำหรับคุณ ใช่ไหม สิ่งที่เขาอยากบอกกรกฎนะ คือบางทีตอนแรกอะ เขาก็รู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์มันยังเป็นอย่างนี้อยู่อะ มันยังคลุมคลุมเครือๆมันยังดูไม่แน่นอน เขารู้สึกว่ามันก็ไม่ควรไปไกลกว่านี้แล้ว เพราะเขาเองก็ อย่างที่บอก เขาไม่ใช่คนที่จะต้องมานั่งแล้วให้ใครเลือกอะ เข้าใจปะ เขาก็มีศักดิ์ศรีของเขา แล้วเนี่ย อัตตาของฉันพยายามหยุดฉัน จากสิ่งที่ฉันต้องการจะทำ สิ่งที่เขาต้องการจะทำเลยคือเขาอยากสร้างความสัมพันธ์กับคุณ เขาอยากจะรักคุณอะ แต่บางทีอีโก้ข้างในก็บอกว่ารักทำไมอะ ก็ทุกวันนี้ที่มึงรักเขามาตั้งนานแล้ว เขาเคยให้สถานะมึงปะล่ะ จนมาถึงทุกวันเนี้ย มึงให้เขาไปเท่าไหร่อะไรเงี้ย เออ มันก็มานั่งคิดว่าแล้วมึงให้เขามึงได้อะไรอะไรเงี้ย นี่คืออัตตาที่กำลังคุยกับการกระทำในใจ ที่เขาอยากทำอยู่ ฉันอาจจะเงียบแต่ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายระหว่างทาง แสดงว่าที่คุณคุยกับเขามามีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเยอะ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องที่มีความสุขอย่างเดียวหรอก มันก็มีเรื่องที่มันไม่โอเคสำหรับเขาเหมือนกัน ซึ่งเขาเองก็ได้เรียนรู้ในสิ่งสิ่งนั้นด้วย เรื่องความรัก อืม แล้วก็พิจารณาว่าเออแบบนี้นะมันคือบทเรียนแบบนี้ แบบนี้ควรทำยังไงต่อดีกับแบบนี้อะไรเงี้ย แล้วแบบอนาคตกูคงไม่อยากได้ความสัมพันธ์แบบนี้เนาะถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ ส่วนตัวคุณเกิดอะไรขึ้นน่ะ ในเมื่อก่อนหน้านี้ เราเองไม่ได้มีความคิด ที่อยากจะสานความสัมพันธ์กับเขา มันเป็นความกลัว มันเป็นความไม่ไม่มั่นใจหรืออะไรก็ไม่รู้ คุณไม่เชื่อในรักแท้เพราะอะไร ที่ผ่านมาคุณไม่เคยเจอรักแท้ คุณเลยไม่เชื่อถูกไหม ก็ไม่เป็นไร แล้วทีนี้เชื่อหรือยัง คุณเจอรักแท้ของคุณแล้วหรือยัง สิ่งที่คุณจะบอกว่าที่ผ่านมาคุณไม่ คุณไม่เชื่อรักแท้ แล้วเขาคนนี้เป็นรักแท้ให้กับคุณแล้วไหม หรือยังไง เขาเป็นคนในฝันของคุณจริงๆใช่ไหม แล้วยังไง เขาเป็นคนแรกที่ คุณคิดถึงจริงๆใช่ไหม แบบนี้เรียกรักแท้ได้แล้วหรือยัง เป็นคนที่คุณรักได้แล้วหรือยัง อืม มันอาจจะเป็นจังหวะที่ พอมันถึงจุดจุดหนึ่งที่ทำไมเวลาคนคนหนึ่งเขาเปลี่ยนไปทำไมถึงเพิ่งมาคิดได้นะ ช่วงเวลาที่เขาดีๆคุณไปทำอะไรอ่ะ คุณเอาความรู้สึกของเขาที่ที่มอบให้คุณในช่วงที่แบบดีๆดูแลดีๆอ่ะ คุณเอาไปไว้ไหนหรอ ทำไมถึงเพิ่งมาเห็นรักแท้ตอนที่เขาไม่แคร์คุณวะ ตอนที่เขาก็มีศักดิ์ศรีของเขา และตอนที่เขาจะไปใช้ชีวิตของเขา ตอนที่เขาจะจะไม่สนใจคุณและไปโฟกัสตัวเอง ทำไมเพิ่งมาเห็น แล้วจะเนี่ยแล้วตัวเองก็เจ็บ คุณมารักเขาตอนที่เขาจะถอดใจจากคุณนะเนี่ย เพราะฉะนั้น เดือนตุลาคมนี้ ถ้าอยากจะสานความสัมพันธ์กับเขาเลยจะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย บางทีก็อย่าให้มันนานเกินไปนะคะ เพราะว่า อารมณ์ความรู้สึกของคนเราเมื่อมันหมดอะ หรือเมื่อมันรู้สึกว่า ไม่อยากได้แล้วอะ ทำดีแค่ไหนก็ไม่อยากได้นะรู้ป่ะ ก็ลองดูนะ ลองดู ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวกรกฎนะคะมา วีนัสราศีตุล Virgo ราศีกันย์ค่ะ Capricorn ราศีมังกร ราศีตุลราศีกันย์ราศีมังกร โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกิ่งกองเป็นกำลังใจให้สัตว์ด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย